เบรกหน่อยเพื่อนรถลงเนิน อุ้ย เสียว ในชีวิตจริงผมเคยทำงานขับรถโฟล์คลิฟต์นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าทักษะจากชีวิตจริงมันจะใช้กับเกมได้ไหม โอเค ไปลองดูเลย โอ้โห โกดังของกองทัพเลยอะเพื่อนไอ้บ้าเอ้ย มึงกล้ามากเลยนะเนี่ย ไปขึ้นไป จัดไป อยู่ไหนอะ นู่นอะ
Now you better shut up.
ล้มยัง
Got issues now, bitch.
ยังไม่ล้มอ่ะ โอเคนู่นตัวหนึ่ง นั่งลงเพื่อน เพิ่มความแม่นยำ
Welcome to America, asshole.
โอเค ไปแล้วหนึ่งตัว สวิตช์สวิตช์สวิตช์อยู่นู่น สวิตช์พกมาพกมาพกมา โอเค
Nice.
นั่งลง
Yeah, open for business.
จัดการ เอา มึงก็จะขับรถมา
Back that van up in here. You should stay the fuck out my way.
ถอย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 เดี๋ยวไอ้ไรเดอร์มันขับรถชนเรา <laughs> โอเค ไป ขึ้นขึ้น ขึ้น ใครปอบแปะปอบแปะวะ
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
ไป รีบเลย เออ รู้แล้วนะ เสียบเข้าไป ยกงาขึ้น ถอย เลี้ยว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  เลี้ยว รถอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหันมุมกล้องก่อน กูก็ลนนะ
Okay, homie, let's load this shit up.
เอาไม่ตรงอีก นี่มึงเซียนหรือเซียนเนี่ย เอาลง โอเค กดลงเพื่อน ถอย เดินหน้า แวบ ตรงไป เสียบ เสียบ เสียบงาเข้าไปเพื่อน จึก แล้วก็ยกขึ้น ถอย เลี้ยว <laughs> เลี้ยวผิดช่อง เอ้ย ถอยไม่ตรงช่อง ชนเลย ชนแหลก โอเค สองกล่องแล้วเพื่อน นั่นแหละ เร็ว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  กดลง กดลง เดินหน้า เดินหน้า เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว กี่กล่องวะเนี่ย กี่สองกล่อง ไป เอาให้ตรงแล้วก็เสียบเข้าไปเพื่อน ยกขึ้น โอ้โห ไม่ได้ว่ะเพื่อน
Shit, CJ.
เอาชีดแล้วเหรอ
Shit.
ชีดแล้วเหรอ แป๊บนึง ออกไปช่วยมันเพื่อน ช่วยมัน ไหนวะ จัดการมันซีเจ โอเค ไปกลับขึ้นรถ โอ้ยชีวิต ขึ้นไป เออ เสียบ เสียบ เสียบเข้าไป ยกขึ้น ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ตรงว่ะเพื่อน เดี๋ยวนะ <laughs> ลนเกินไปอะครับบางทีถอย เอามาอีกแล้วเหรอ ทำงานจริงไม่มีใครคอยมายิงกันเราแบบนี้นี่ เอาแล้วไงไรเดอร์มึงโดนไปกี่แผลแล้วนะ
There's too many damn weekend soldiers.
ลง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  ลงไปช่วยมัน อุ้ยไรเดอร์เลือดมึงหมดตัวแล้วเพื่อน โอเคขึ้นรถ ซีเจขึ้นรถ เอางาลงแล้วก็ถอยเพื่อนเดินหน้าเขาเนี่ยเอ้ามาอีกแล้วเหรอ โอ้ยชีวิตทำไมพวกมึงมากันบ่อยกันจังเลยวะ เออกูก็ไม่ผ่านในแบบเนี้ยซีเจขึ้นรถ ไปไปไป เดี๋ยวอีก3กล่องเพื่อน อีก2กล่องอยู่ไหนไม่รู้ยกงาขึ้นเอ้าไม่โดนเหรอ เอากล่องคว่ำ แล้วมึงพลิกทำไมล่ะเพื่อน โอ
They crawling out the woodwork.
้ยสวยละ ผมจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยกล่องใบเนี้ย ไอ้ไรเดอร์ก็เลือดก็จะหมดตัวอยู่ละ มันก็เสียบไม่ได้นะสิถ้ามึงล้มแบบเนี้ยฮะ ยกได้ไหม โอเคได้ครับ ได้แบบเสียวๆอ่ะเสียวล่วง อุ้ยไรเดอร์เลือดมึงจะหมดตัวอยู่แล้วอ่ะ ลงก่อน จัดการมัน
Just to get uglier?
โอเคขึ้น ถามจริงมันยิงบนรถได้ไหมเนี่ย มันก็ยิงได้นี่หว่าทำไมกูไม่ยิงบนรถกูจะลงรถทำไมวะ
There's more outside.
โอเค โอเค มันยิงบนรถมันยิงบน รถได้ครับ
Punk ass National Guard.
งั้นผมจะไม่ลงรถ ผมจะยิงมันบนรถนี่แหละ ไม่ถนัดอีกแหละก็ต้องลงอยู่ดี จัดการมัน
Yeah,
จัดการมัน
huh?
ขึ้น <laughs> โอ้ยเหลืออยู่นิดเดียว โอ้โหมันมาอีกแล้วว่ะ จัดการมัน จัดการมันก่อนเลยก่อนที่มันจะวิ่งมา
Blame society.
จัดการมันก่อนเลย โอเคขึ้น โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยกดดันยก โอ้ไม่ได้เหรอ
Shit, CJ. Shit.
เอาชีดอีกแล้วเหรออยู่ไหน <laughs> ไหนมึงหลอกกูปะเนี่ย กูว่ามึงหลอกกูแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่นนู่น โอ้ยชีวิต กูว่ากูไปไม่ถึงไหนแน่เลยเนี่ย เอ้ามึงเลงอะไรล่ะซีเจ มันอยู่นู่น
You should have ran away.
โอ้ยชีวิต แอบฉลาดด้วยนะมึงพอรถติดไฟมึงก็รีบออกเลยนะ โอเคต่อ มา โอเค มันก็เหมือนกันแหละครับ คล้ายๆคล้ายๆกับของจริง แหละ
There's too many damn weekend soldiers.
อีกแล้ว คล้ายๆแหละแต่ว่า ของจริงอ่ะ มันไม่มีใครมากดดันเราแบบนี้ครับ ไป ไปเลี้ยวเลี้ยวสิ อ่ะ แล้วของจริงมันจะมีความแม่นยำกว่านี้ครับ โอเคมีอีกไหม มีอีกครับลงรถเลยครับ เลือดไอ้นั่นมันจะหมดตัวแล้วครับ ไป มึงก็วิ่งสิโอ้ย CJ ทำไมมึงโง่แบบนี้ เออมาอีกไหมไม่มานะงั้น กูขึ้นรถ
They crawling out the woodwork.
ไป กดลง เอางาลง แล้วก็เสียบเข้าไปให้มันตรงยกขึ้น ไอ้บ้าเอ้ยเสียบไม่ตรงอีก เสียบเข้าไป นั่นแหละยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น เอ้าใครอ่ะเดี๋ยว มาไหน นู่นเหรอ มึงให้กูหายใจบ้างเพื่อน มาอีกไหม โอเค อีกติ่งเดียว มึงไม่รอดอ่ะ เพราะงั้นเราต้องรีบ เอาเข้าไปครับ เดี๋ยวถอยถอย เสียบให้มันเร็วเลย
Punk ass National Guard.
เข้าไป
Come on, CJ. We got enough. CJ, get up front and drive us out of here.
เออรู้แล้วนะลงไป จัดการมันก่อนเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ย ไปขึ้นรถ ไม่ใช่รถคันนี้ โอ้ยชีวิต เออ โอ้เหนื่อยกับมันจริงๆครับ
LB got us a spot in Willowfield. Hit the gas. Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
อ๋อ มีรถทหารตามมา
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
โอเค ผมไม่กลัวหรอก
Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crates.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at 'em.
มีรถทหารตามมา เราก็ค่อยๆไปครับ <laughs> รีบไปก็เท่านั้นแหละ